ว่าพรมแดนพร้อมจะเปิดหรือยังควรจะเปิดหรือไม่ผมเรียนหุ้นส่วนฮะยิ่งนานเท่าไหร่นะครับถ้ามีการปิดพรมแดน มีความเดือดร้อนอยู่บ้างสำหรับประเทศไทยแต่คนเขมรนะจะมีความเดือดร้อนหนักและจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในเขมรในที่สุดนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่วันนี้ผมยังคงมาดูงานที่ประเทศจีน นะครับแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้นะครับที่ฝรั่งเศสที่เนปาล กำลังโกลาหลกันอย่างหนักเลยทีเดียว
ช็อกอเมริกา ชาลีเคิร์ก ถูกสไนเปอร์สังหารกลางงานพูดที่ยูทาห์ ชาลีเคิร์ก วัย สามสิบเอ็ด ปี นักเคลื่อนไหวสายอนุรักษ์นิยมชื่อดัง และผู้ก่อตั้ง Turning Point ยู เอส เอ ถูกยิงเสียชีวิตระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ ที่มหาวิทยาลัยยูทาห์วาเลย์เมืองโอเรม รัฐยูทาห์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา กระสุนมาจากอาคารฝั่งตรงข้ามในระยะกว่า สองร้อย หลา ทำให้เขาถูกยิงเข้าที่คอเสียชีวิตต่อหน้าผู้ฟังนับพันคน เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความสะเทือนขวัญไปทั่วสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา ต่างออกมาประณามเหตุการณ์ พร้อมเรียกร้องให้คนอเมริกันร่วมเป็นหนึ่งเดียว ท่ามกลางความแตกแยกทางการเมือง
ปราบยาเสพติดแค่ข้ออ้าง มาดูโรเชื่อสหรัฐ ส่งกำลังประชิดเวเน เป้าหมายจริงยึดทรัพยากรธรรมชาติ วอชิงตันกำลังหาทางเข้าถึงทรัพยากรทางธรรมชาติของเวเนซุเอลา จากคำกล่าวของประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร ระหว่างให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว อาร์ ที News เมื่อวันอังคาร เก้า กันยายน ในการแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อกรณีที่กองเรือรบสหรัฐ เดินทางมายังนอกชายฝั่งของประเทศในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมระบุคำกล่าวอ้างของอเมริกาที่ว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าว เป็นการยกระดับต่อสู้กับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดนั้น เป็นเพียงแค่เล่ห์เหลี่ยมของสหรัฐ เมื่อเดือนที่แล้วสหรัฐส่งเรือของกองทัพเรือ แปด ลำ และเรือดำน้ำโจมตีลำหนึ่งเข้ามายังภูมิภาค โดยคาดหมายว่ามีกำลังพลราวๆ สี่พัน นายเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการนี้
ระทึกรถบรรทุกก๊าซพลิกคว่ำระเบิดไฟลุกท่วมในเม็กซิโก ย่างสดสามศพบาดเจ็บเจ็ดสิบคน เกิดเหตุรถบรรทุกก๊าซพลิกคว่ำและระเบิดไฟลุกท่วมบนทางหลวงสายหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเม็กซิโก เมื่อวันพุธที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม ราย และบาดเจ็บอีก เจ็ดสิบ คน แรงระเบิดและเปลวเพลิงที่รุนแรงยังส่งผลให้ยานพาหนะอีกหลายคันได้รับความเสียหาย โดยภาพถ่ายจากโดรน เผยให้เห็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเม็กซิโกกำลังเร่งดับไฟ และลดอุณหภูมิของซากรถบรรทุกก๊าซรวมถึงรถยนต์คันอื่น ๆ ที่ถูกไฟไหม้ คลาร่า บลูกาดา นายกเทศมนตรีกรุงเม็กซิโกซิตี้ โพสต์ X ระบุว่ามีผู้บาดเจ็บรวม เจ็ดสิบ คน และเสียชีวิต สาม คน จากเหตุการณ์นี้ และได้เผยแพร่รายชื่อผู้บาดเจ็บที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลในเบื้องต้น พร้อมยืนยันว่าจะอัปเดตสถานการณ์ให้ทราบต่อไป ใกล้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู สาม นายกโปแลนด์เดือดสั่งใช้มาตรา สี่ ของนาโต ทันทีหลังโดรนรัสเซียไม่ต่ำกว่า สิบเก้า ลำ บินล้ำน่านฟ้า ภาพดาวเทียมเปิดสุดขนลุก มอสโกขยายโรงงานผลิตโดรนเยลลาบูกา ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศตั้งอยู่ในสาธารณรัฐตาตาสตาน ยูโรนิวส์รายงานวันพุธที่ สิบ กันยายน ว่าผู้นำโปแลนด์ที่เคยดำรงตำแหน่งประธานสภายุโรปโดนัลด์ทัสก์แถลงวานนี้บอกว่าสั่งให้เริ่มต้นใช้มาตรา สี่ ของสนธิสัญญานาโต Article four of the North Atlantic Treaty ตามหลังโดรนรัสเซียรุกรานน่านฟ้า
นิวยอร์กรำลึกวันโจมตีตึก World Trade เก้าหนึ่งหนึ่ง ทั้งโลกจับตาอเมริกากำลังชลมุน สสสหรัฐขออารักขาด่วน หลัง เอฟ บี ไอ พบไรเฟิลอาวุธสังหารแกนนำมาก้า เพื่อนทรัมป์ ชาลีเคิร์ก มือปืนยังลอยนวล เอ เอฟ พี รายงานวันนี้ สิบเอ็ด กันยายน ว่าพิธีรำลึก สิบเอ็ด กันยายนโจมตีตึก World Trade Center เกิดขึ้นที่ Ground Zero สถานที่เกิดเหตุในเมืองแมนฮัตตัน เมื่อครั้งเครือข่ายก่อการร้ายอัลกออิดะจี้เครื่องบินโดยสารสองลำ ก่อนบินพุ่งชนตึกแฝดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง สมัยอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ จอร์จ ดับเบิลยู บุชผู้ลูก และทำให้มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์โจมตีไปเกือบ สามพัน คนในทันที รองประธานาธิบดีสหรัฐ เจ ดี แวนส์ มีกำหนดจะเดินทางเข้าร่วม แต่ยกเลิก แวะรัฐยูทาห์เพื่อพบครอบครัวแกนนำแนวร่วมคนรุ่นใหม่มาก้า ชาลีเคิร์กโดนลอบสังหาร ล่าสุด เอฟ บี ไอ พบอาวุธปืนไรเฟิลในป่า แต่มือปืนยังหลบนวล สมาชิกสภาคองเกรสสหรัฐอยู่ในความตระหนก ขอการอารักขาเพิ่มด่วน
ฝรั่งเศสประท้วงเดือด จุดไฟเผาร้านอาหาร รถบัส Block Everything ฝรั่งเศสประท้วงเดือด มีผู้เข้าร่วมเกือบ สองแสน คน บางพื้นที่เป็นไปด้วยความร้อนแรง ทั้งการจุดไฟเผาร้านอาหาร และเผารถโดยสาร วันนี้ที่ สิบ กันยายน หกแปด ที่ประเทศฝรั่งเศสยังคงมีการนัดประท้วงที่มีชื่อเรียกว่า Block Everything หรือ ชัตดาวน์ทั่วประเทศ โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวนมากเกือบ สองแสน คน การประท้วงครั้งนี้เกิดจากความไม่พอใจที่นายฟรังซัวไบรู สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายค้านและประชาชน จากการเสนอตัดสวัสดิการเพื่อลดงบประมาณ และไม่พอใจการแก้ปัญหาหลายด้านของประธานาธิบดี เอ็มมานูเอล มาครอง จนทำให้เกิดเหตุประทะกับตำรวจควบคุมฝูงชนในหลายจุด ถึงแม้นายฟรังซัวไบรูจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสไปแล้ว แต่การประท้วงยังคงดำเนินอยู่ โดยที่ย่านใจกลางกรุงปารีส ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ถูกไฟเผาเสียหายทั้งร้าน บางคนก็ต้องหนีตาย ด้วยการปีนลงมาจากตึกที่อยู่ติดกัน
บาหลีอ่วมน้ำท่วมคร่าแล้ว สิบสี่ ศพ ยังสูญหายอีก สอง เร่งค้นหาต่อเนื่อง ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมใหญ่ที่บาหลี อินโดนีเซียเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่ ศพ จากเดิมที่อยู่ที่ เก้า ศพ ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหาผู้สูญหายอีก สอง คน แม้ฝนจะหยุดตกและระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วก็ตาม อับดุลมูฮาริ โฆษกหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยอินโดนีเซียเปิดเผยว่า น้ำท่วมครั้งนี้เกิดขึ้นในเมืองเดนปาซา เมืองหลวงและศูนย์กลางการท่องเที่ยวของบาหลี โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นายลงพื้นที่ค้นหาผู้สูญหาย ขณะที่ประชาชนมากกว่า ห้าร้อย คนต้องอพยพไปยังโรงเรียนและมัสยิดเพื่อความปลอดภัย น้ำท่วมจากฝนตกหนักต่อเนื่องในเดนปาซาและอีก หก จาก แปด เขตของบาหลี ส่งผลให้ถนนสายสำคัญหลายสายถูกตัดขาด รวมถึงเส้นทางเข้าสู่สนามบินนานาชาติของเกาะ นอกจากนี้ยังมีรายงานดินถล่มในหลายพื้นที่ โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เกิดจากการถูกกระแสน้ำเฉี่ยวพัดจมหาย หลังแม่น้ำเอ่อล้นตลิ่ง ขณะนี้ยังไม่มีรายงานชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และไม่มีการยกเลิกเที่ยวบินในวันพฤหัสบดี
คุณเห็นคลิปนี้คุณก็จะบอกว่าเป็นคลิปที่เต้นฉลองทั่วไป แต่คุณเชื่อไหม หลังจากที่มีคลิปนี้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ ประชาชนออกมาประท้วงเผาบ้านเผาเมือง และที่พีคไปกว่า ทหารออกมาป้องกันประชาชน เรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับ เกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย คือหลังจากที่คลิปเต้นเนี่ยคือต้นเหตุเลย นักการเมืองเขาได้ยื่นมติขอเบิกเงินเพิ่มคนละ หนึ่งแสนบาท เป็นค่าที่พักที่อยู่ และผ่านมติเขาก็ดีใจเต้นกัน ปรากฏว่าประชาชนไม่พอใจเว้ย หลังจากนั้นมีการประท้วง มีการออกไปเผาบ้านเผาเมือง บุกบ้านสสพอเกิดเหตุการณ์ประท้วงแน่นอนฮะมันก็ต้องมีตำรวจสลายม็อบ ตำรวจตั้งขบวนมาเลยหันปืนเข้าหาประชาชนแต่เรื่องราวที่โคตรเท่คืออะไรรู้ไหม คือทหาร ออกมาปกป้องประชาชนคือห้ามให้ตำรวจยิงแล้วก็ให้ประชาชนประท้วงต่อไปสิ่งที่ ประเทศนี้คือโคตรสามัคคีเลยคือ ประชาชนไม่มีการแบ่งสีทุกคนรวมตัวกันประท้วงรัฐบาลและทหารออกมาปกป้องประชาชนโอ้โหคือแบบถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็คงต้องแยกสีแยกฝั่งแยกฝ่ายแต่คืออินโดนีเซียไม่ครับ เขาทนความเหลื่อมล้ำของฐานะคนรวยคนจนไม่ได้แล้วทุกคนร่วมมือกันประท้วงรัฐบาลอย่างถึงที่สุดคือรัฐบาลเอาเปรียบประชาชนประชาชนจัดให้
ฝรั่งเศสก็ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงฮะก็ออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านเอมานูเอลมาครองนะครับอ้างเหตุต่างๆออกมาซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับก็มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีในฝรั่งเศส หลายต่อหลายครั้ง นะครับรอบนี้นะครับก็เกิดการโกลาหลมีการบุกเผาและก่อการจลาจลขึ้นอีกส่วนเนปาล นะครับก็ปรากฏว่านายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีหลบหนีออกนอกประเทศส่วนภริยานายกรัฐมนตรีถูกเผาทั้งเป็น นะครับสถานที่ราชการโรงเรียน นะครับหน่วยงานราชการปรากฏว่าก็ถูกเผาเนื่องจากไม่พอใจนักการเมืองนักการเมืองต่างๆที่อยู่ในประเทศนะครับถูกทำร้ายร่างกายนะครับ อย่างหนักและประชาชนทนไม่ไหวฮะโดยเฉพาะเด็กที่ลุกฮือขึ้นมาไม่พอใจที่ถูกปิดกั้นโซเชียลมีเดียแต่เบื้องหลังของมันที่ผมทำคลิปไปก่อนนั้นแล้ว นะครับเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองในเดียปาวที่ต้องการที่จะเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนการปกครองกลับมาเป็นระบอบกษัตริย์อีกครั้งหลังจากที่นักการเมืองเข้ามาบริหารแล้วทุจริต คอร์รัปชันนั่นเอง
วันพรุ่งนี้ก็คือ ต้องหาทุกวิถีทางที่จะทำให้ คนไทย หรือแม้กระทั่งคนกัมพูชาสามารถ ทำมาหากินค้าขายกันได้ตามปกติเอาเรื่องค้าขายเรื่อง รายได้เรื่อง เศรษฐกิจของของประชาชนทั้งสองประเทศให้ ให้กลับมาเป็นปกติก่อนส่วนเรื่องการทหารก็ว่ากันไป
หลังจาก หลังจากที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเข้าถวายสัตย์เป็นที่เรียบร้อยนะคิดว่าจะยกหูคุยกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเองเลยไหมเพื่อที่จะ
นะครับ เรา
หาสติร่วมกัน
เรา เราดำเนินการ ทุก ช่องทาง นะครับเรื่องทางการ ทหารเราก็ต้อง ไม่มี ลดตาวาศอกละที่จะปกป้องอธิปไตยของของประเทศของเราอันนี้ชัดเจนนะครับ เอ่อ เรื่องของการ ทูตการเจรจา นะครับเพื่อหา ข้อยุติให้ได้ ก็ เราก็ ใช้ทางกระทรวงการต่างประเทศใช้ตัวผมเองนะครับตัวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เราก็ ทหารก็ ทำหน้าที่ทหารไปทางการทูตก็ทำหน้าที่การทูตไป
เป็นคำถามที่ ที่คนไทยอยากทราบเหมือนกันว่ามันมีผลอะไร ทำไมต้องมาเถียงกันเรื่องปิดเปิดด่าน การปิดเปิดด่าน มันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจ ของภายในประเทศเขมร เพราะ ทรัพยากรสินค้าส่วนใหญ่ไปจากประเทศไทย การปิดด่าน ทำให้คนไทยไปเล่นการพนันไม่ได้ การปิดด่าน ทำให้คนไปเป็นสแกมเมอร์ไม่ได้ คนไทยบางส่วน ข้ามไปเขมรเพื่อ ไปทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียกับคนไทยด้วยกันเอง มีทั้งบ่อนคาสิโน และ ที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียตลอดแนวชายแดนไทยเขมร สินค้าบางอยู่บางส่วนปูนซีเมนต์ น้ำมัน จะกลับมาทำร้ายทหารไทย บางส่วน แล้วทำให้ เขาไม่เดือดร้อน รบกับประเทศไทยเขาก็อยู่ได้เพราะ เขามีอยู่มีกินตลอด นี่คือเหตุผลทำไมต้องปิดด่าน มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านพูดว่า ผลประโยชน์ของชาติต้องมาก่อน มาก่อนประโยชน์ส่วนตน พี่น้องที่ค้าขายกระทบ กระทบครับ แต่พี่น้องบางท่านให้สัมภาษณ์ว่า พวกฉันนี่ ยอมให้ปิดด่าน ขอให้ประเทศไทยรบชนะ เท่านั้น นี่ครับเหตุผลที่ว่าทำไมเรามาเถียงกันปิดเปิดด่านการเปิดด่านคือทำให้เขาเข้มแข็ง น้ำมันก็จะเข้าปูนซีเมนต์ก็จะเข้า เครื่องอุปโภคบริโภคก็จะเข้าไปจากประเทศไทยทั้งนั้น นี่ครับเหตุผลพี่น้องอาจจะไม่ทราบ
หยุดพูดได้แล้วว่าปากท้องสำคัญกว่าแผ่นดิน ถ้าไม่มีแผ่นดิน มึงจะยืนจะกินจะมีครอบครัวอยู่ตรงไหน ปากท้องมันสำคัญ แต่จะไม่มีทางเกิดขึ้น ถ้าแผ่นดินหายไป แผ่นดินมาก่อนปากท้องเสมอ
คลิปนี้แล้วผมรับไม่ได้เลยครับ ที่มันเอารูปพระเจ้าอยู่หัวรอสิบมาล้อเลียนและเอาขี้แปะไว้บนหัวแบบนี้ แล้วแบบนี้ยังจะเปิดด่านให้พวกมันเข้ามาทำงานในไทยอีกเหรอ คุณว่าควรเปิดให้มันไหม และเด็กนักเรียนเขมรเนี่ย ผมว่ายกเลิกให้มันเรียนฟรีเหอะงบตั้งแปดร้อยล้านกว่าบาท เอามาส่งเสริมเด็กนักเรียนไทยดีกว่าไหม ทุกคนว่าไง
เรื่องของเขมรนะครับที่มีการเจรจากับประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับบิ๊กน้อยเข้าไปทำการเจรจาการเจรจาก็วางหลักสำคัญสำคัญ สามสี่ ประการ ประการแรกก็เป็นเรื่องของทั้งสองฝ่ายจะมีการถอนทหารออกไปนะครับประการที่สองเรื่องของทุ่นระเบิด นะครับ ที่จะร่วมกันทำการเก็บกู้นะครับประการที่สาม เป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่สหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตรเขมรเขมรก็รับปากนะครับว่าจะทำการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเต็มรูปแบบให้จงได้แต่ประเด็นสำคัญ เรื่องของ ประเทศที่สาม นะครับที่พบว่าเป็นประเทศญี่ปุ่น นะครับก็มาเรียกร้องให้ไทยจะต้องเปิดพรมแดนกับเขมรให้จงได้ นะครับเพราะนอกจาก บริษัทญี่ปุ่น นะครับที่ไม่สามารถส่งชิปต่างๆไปยังเขมรผ่านประเทศไทยได้ไม่พอนะครับบริษัทอะไหล่ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ ฝั่งของพรรคส้มนะก็ส่งอะไหล่ไปไม่ได้นะครับข้ามไปยังเขมรจึงเป็นที่มาของสสพรรคส้มเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พยายามพูด พยายามแขวะ นะครับโดยไปในนามของคณะกรรมาธิการนะครับไปดูแลในพื้นที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเรียกร้องให้มีการเปิดพรมแดนให้เร็วที่สุดอ้างความเดือดร้อนของประชาชน แล้วก็บอกอีกดินแดนไม่ได้มีการเสียหายใดๆไม่ได้มีการถูกยึด นะครับอ้างความเดือดร้อนประชาชนปากท้องจะต้องเปิดพรมแดนให้เร็วที่สุด ในขณะที่เขมรเองก็ดิ้นสุดติ่ง ตอนนี้สถานการณ์ของเขมรนั้นเป็นไปด้วยความสั่นคลอนอย่างหนัก นะครับเพราะว่าสถานการณ์ก็มีโอกาสเหมือนเนปาลนะครับสูงตระกูลฮุนมาเน็ตตระกูลฮุนเซนเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการเปิดพรมแดนให้เร็วที่สุด เพราะมิฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแรงงานที่เดินทางกลับเข้าไปนะครับประเทศกว่าหนึ่งล้านคนที่กำลังตกงานอยู่ขณะนี้ มีโอกาสจะลุกฮือขึ้นมาและเกิดการจลาจลครั้งใหญ่ เกิดขึ้นเหมือนเนปาลนะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เขมรนะก็หนีไปซบ สหรัฐอเมริกาต่อมาก็ไปซบจีน นะฮะสุดท้ายโดนสหรัฐอเมริกา sanction นะครับคว่ำบาตรในเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์นะครับโดยทรัมป์หลังจากที่กลับไปซบจีน ตอนนี้เขมรก็เหมือนลูกข่างฮะเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาความสั่นคลอนโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองการต่างประเทศตอนนี้เขมรยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ ส่วนมือที่สาม ที่อ้างว่าเป็นคนที่เข้ามาทำการเจรจาก็หนีไม่พ้นญี่ปุ่นแล้วก็บริษัทในประเทศไทยฮะที่ ส่งอะไหล่ไปให้กับทางฝั่งของเขมรที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง นั่นเองอย่างไรก็ตามมีคนตั้งคำถามกับผมนะว่าพรมแดนพร้อมจะเปิดหรือยังควรจะเปิดหรือไม่ผมเรียนหุ้นส่วนฮะยิ่งนานเท่าไหร่นะครับถ้ามีการปิดพรมแดน มีความเดือดร้อนอยู่บ้างสำหรับประเทศไทยแต่คนเขมรนะจะมีความเดือดร้อนหนักและจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในเขมรในที่สุดนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ